เอาละผมสวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกคนนะผมก็ งานนี้เสร็จเรียบร้อยผมงานใหญ่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะนุนะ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 เอ้ย นะครับทุกคนครับงานใหญ่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้โอ้โหมันแหงนขึ้นไปบนฟ้าไม่ได้มันดูแต่ได้ด้านบนนะก็ ภารกิจต่อไปที่เราจะไปทำก็คือเป็น ถนนหมู่บ้านครับผมโครงการถนนหมู่บ้านนะถนนเส้นที่2ของเรานะครับผม เนี่ยผมก็สามารถมาเดินห้างได้นะมาเดินห้างได้นะห้างสร้างแล้วผมห้างสร้างเสร็จแล้วนะครับผมโอ้โหแล้วมันจะเข้าตรงไหนทำไมมีแต่ต้นไม้อยู่ด้านหน้านี่ เข้าฝั่งนู้นเหรอเรื่องไงกันอะไรกันไกลแขบเข้าไหม <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันผมแล้วแต่เขานะโอ้ยแล้วพี่แกจะมาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ยถอย เอาเบียดไป <laughs> โอเคแล้วก็เราก็จะมาลากเอาหางตัวนี้แล้วก็ ย้ายแมคโครไปหน้างานกันนะผมหน้างานตัวนั้นนะ ถนนหมู่บ้านนะผมนะโครงการถนนหมู่บ้านนะเส้นที่2ของเรานะ ซึ่งสร้างไว้นานมากเส้นที่2ยังไม่สร้างสักทีเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปสร้างเส้นที่2วันนี้แหละ ตอนนี้แหละนะผมเบรกกี้โอเคเดี๋ยวแมคโครขึ้นเทรลเลอร์เลยผม อ๋อในเราแมคโครอยู่ไหนอ่ะนี่ครับผม ไปแมคโครขึ้นเทรลเลอร์เลยผมมือ ไปเลย เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นแบบ professional มือโอเคเดินไป โอเคยกขึ้นเลย ตึกบุ้งกี้ใหญ่เกินนะผมบุ้งกี้ใหญ่ บังหน้าจอหมดนะครับ ตึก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 บุ้งกี้ใหญ่ก็ดีว่ะมันไอ้นี่ดีมันเขาเรียกว่าอะไร มัน ไอ้เนี่ยมันขุดได้เยอะบุ้งกี้ใหญ่ครับผม สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่แดงครับผมสวัสดีครับเอาขี้เกียจแกล้งวะ เอากดไปรีบไปครับผม โอเคไป ว่าจะแกล้งสักหน่อยหนึ่งขี้เกียจวะนะครับ ไปแล้วเราไปกันเลยผมไปถนนหมู่บ้านกันเลยผมไปโอ้นู่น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 ไป ไป ไปกันเลยไปกันเลย นะผมไปเลยแม่ปืนไปไป ก็ ไปทางไหนไปทางนี้ก็ได้ผมไปทางนี้ก็ได้เส้นที่2มันจะอยู่ด้านในครับผมนะ จะไม่เบี่ยงออกมานะมันจะอยู่ด้านในครับผมนะครับมันจะอยู่ด้านในนั่นแหละด้านในนั่นแหละ <laughs> นะครับไป แม่บูสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมทักทายกันนะผมทักทายนะครับ แม่นี่ผม ก็มาทางไปทางนี้ได้ไหมไม่ได้ผมไปทางนี้มันเข้าเมืองนะถ้ามาทางนี้จะเป็นถนนหมู่บ้านครับผมเนี่ย เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะบ้านจัดสรรนะประมาณนั้นนะผมนี่จะหมู่บ้านจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่อยู่ด้านนอกเลย ทำเลสวยมากครับผมนี่ครับเดี๋ยวเรารถเข้าไปด้านในนู่นครับผมรถเข้าไปด้านในเลยนะ ครับ รถเข้ามาด้านในเพราะว่าเราจะทำเส้นเลี้ยวซ้ายไปตรงนี้ครับผมเลี้ยวซ้ายไปตรงนี้นะเส้นที่เราจะทำนะผม เนี่ยเลี้ยวซ้ายไปตรงนี้แหละ นะมาเดี๋ยวเอาแมคโครลงเลยครับผมไป บึ้งบึ้งไป เอาแมคโครลงเลยแมคโครลงเลยไปเดินหน้า นะครับผม อ๋อเนี่ยเลี้ยวซ้ายเป็นตรงนี้เดี๋ยวทำแป๊บเดียว ช่วงนี้มีแต่งานถนนทั้งนั้นนะผมงานเพราะว่างานไอ้ตัวนั้นมันจบแล้วก็ งานถนนจะเยอะเป็นพิเศษนะ เยอะมากเลยงานถนนนี่ไม่รู้มาจากไหนอะไรมากมายนะ โอเคมามืบนู่นแหละป่าเป็นเขานู่นแหละแม่อย่ามาเคลียร์ลิงกันนะผมอย่ามาแล้วมันจะหงายพวกกีทำไมเนี่ย โอ้ย โอเค เดี๋ยวซ้ายอย่างที่มันหงายบุงกีมา โอเคผมนู่นแล้วเดินไปเลยผม อู้เกือบชนเกือบชนนะผมนี่แหละ ถนนที่เราจะทำก็คือเส้นนี้แหละนะผมเส้นตรงนี้แหละนะครับ เคลียร์ลิงกันเลยผมเคลียร์ลิงกันเลยนะผม เคลียร์ลิงต้นไม้ออกกันเลย เอาแวบนี่ผม โอ้โหเคลียร์ลิงต้นไม้เลยเหรอ เย้ยนะผมนี่โอ้โห นี่ครับผม ดันเลยผมดันเลย ลอยไป ลอยว่ะ ลอยว่ะอียอ โอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอเคโอเคทีนี้เดี๋ยวเรารับงานกันเลยครับผม งานตัวไหนวะไม่รู้ว่ะเดี๋ยวมารับตรงนี้เลยแล้วกันเนาะไอ้งานอะไร0 บาทเนี่ยเดี๋ยวนะงานอะไร0 บาทวะ งานอะไร0 บาทเนี่ยทุกคน มันมีงาน0 บาทด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ยบท0 บาทอ๋อน่าจะเอารถบดไปเฉยๆแล้วก็ แบบว่าน่าจะเอารถบดไปเฉยๆแล้วก็ จบเลยแค่นั้นนะผมแล้วก็เป็นรูปร่างอะไรฮะ แบบงานที่ย่อที่สุดนะ เอา มันไม่ใช่ตรงนี้มันตรงนู้นไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหทำไมผมมาลงผิดเอาแล้วทำไมมันมา mark ตรงนี้อ่ะ มันมา mark ตรงนี้นะทุกคนนะ ว่ะโอ้โหผมเล่นเกมนี้มาหลายปีไม่มีผิดพลาดครับผม ไม่เชื่อลองย้อนดูไปกันได้ครับผมมันมา mark ตรงนี้ผมแล้วทำไมมันงานไปอยู่ตรงนู้นล่ะ โอ้โหอะไรของพี่แกบเนี่ยไปเดินกลับครับผมเดินกลับนะ โอ้โหอะไรของพี่แกบเนี่ยเอาเดินด้านข้างก็ได้ผมเดินด้านข้างก็ได้นะ ไป เนี่ยผมเดินด้านข้างได้นะ แต่ว่ามันไม่ถนัดมันต้องเดินด้านหน้าว่ะ โอเค ใครจะมาด้วยก็ขึ้นด้านข้างนู่นเลยครับผม ก็จะมีเด็กรถขึ้นนั่งด้านข้างมากับเราด้วยนะครับ โอ้โหเดินโคตรไวอ่ะทุกคนเดินโคตรไวอ่ะว้าวโอ้โหเดินโคตรไวเดินโคตรไวนะผมเดินโคตรไวเลย โอเคโอเคโอ้โหลดความเร็วลงละ โอเคเราจะมาเคลียร์ลิงหินกันนะผมมาเคลียร์ลิงหินกันนะครับ โอ้โหหินเยอะจริงว่ะเอามาเอาเรื่องว่ะมาทุกคน ก็ล่ำกันเลยล่ำกันเลยนะเดี๋ยวเอาหินเข้าที่กันเลยนะผม เริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะลูกพี่เริ่มแล้วนะ นู่นเอาหินไปด้านข้างฝั่งนู่นนะ โอ้โหเยอะจริงๆครับผมไปไปไปเอาหินไปเลยผม ชิวๆเพลินๆเนาะ แต่ว่าโหดนิดนึงครับผมโหดนิดนึงนะ โอเคผมจะไม่ยกครับผมจะไม่ยกนะ หินรู้สึกมันเบากว่างานอีกนะ กว่าของพวกท่อพวกอะไรพวกที่เราซื้อมันรู้สึกมันเบากว่ายังไงไม่รู้อ่ะ นะครับ ไอเด็กรถมันลงหรือเปล่าวะไม่ลงเลยว่ะโอ้โหเด็กรถไม่ลงเลยผมไม่เป็นไรครับผมนั่งอยู่ตรงนั้นแหละ โอ้โหไปครับผมยาวไปเลยนะยาวไปเลยนะ โอ้โหทำไมมันไม่ไปเลยเนี่ย ไปเดินดู โอเค ไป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 หนูไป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  ไปอีเออเอ้ยอ๋อ รีบเอ้ยอ๋อ ก็หินทั้งหมด4ก้อนครับผมหินทั้งหมด4ก้อนนะ ก็เหมือนหินที่เราไปเคลียร์ลิ่งที่งานเมือง2ทำลานจอดรถนานๆนู่นแหละนะผมเหมือนกันนะ โอเคหินเยอะเหมือนกัน ไม่รู้หินมาจากไหนเนาะ คือเราต้องเอาหินออกจากทางก่อนนะผมมันถึงจะทำงานได้นะต้องเอาหินออกจากทางก่อนแล้วกันนะผม ก็ปกติแหละเนาะ โอเคปึ๊บเนี่ยผมก็จัดการดันให้ผมดันให้นะดันไปดันออกไปผม เนี่ยโอ้โหชิวๆเพลินๆผมเอ้ยโอ้โห ปั๊บเนี่ยดันไปนั่นแหละไป เดินไปผมเดี๋ยวเราจะเอาเข้าไอ้พื้นที่สี่เหลี่ยมฝั่งนี้นะครับ ดูอันใหญ่ๆมันจะเข้าได้หรือเปล่า จื้อโอ้โหโอ้โหสบายหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ ก็เหมือนเดิมเดี๋ยวเราจะดันดินไปไว้ตรงกลางแล้วทีนี้ก็เอารถแมคโครนั่งแท่นแล้วก็ขุดออกนะก็ประมาณนั้นนะผม โอ้โหดูดิอาร์มนี่ดันไม่ไปเลยผมไฮดรอลิกไม่แรงนะ โอ้โห ไฮดรอลิกมันไม่แรงครับ โอ้โห สายแตกแล้วมั้งเนี่ยไฮดรอลิก ไม่แรงแล้วซะเลยเนาะ เดิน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 โอ้ย ไออันนี้ยังอยู่กับเราอ่ะเด็กรถนะเด็กรถนะ <laughs> นี่ครับผมโอ้โห การทำงานภายนอกก็จะประมาณนี้ผมเนี่ย ก็เดินไปเรื่อยๆครับผมภายในก็จะเป็นประมาณนี้ผมเนี่ยเราก็ขับไปเรื่อยๆครับผมเนี่ย แป๊บโอเคผมปึ๊บนี่ จืบเอ้ยโอ้ยปุ๊บยืบมาแล้ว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 เอาเรื่องว่ะ เราสามารถอุ้มได้หรือเปล่าวะ อุ้มได้หรือเปล่าโคตรไกลเลยลูกพี่ เดี๋ยวผมค้ำบิดก่อนนะค้ำบิดก่อนนะแม่ปึ้งแล้วก็ดึงถอยผมปึ๊บก็ค้ำให้มันบิดค้ำให้มันลอยนิดเดียวผม ค้ำมันลอยนิดเดียวปึ้งเนี่ยแล้วก็เดินเนี่ยเอ้ยลอยดิพี่ โอเคนี่ผมลอยไปแล้วนั่นแหละโอเค ตรงนี้ก็เทไปผม ไปเดินหน้าไปคือโอ้ยตรงนี้สูงเลยเนินสูงเลยนะ เป็นเนินสูงเลยผมนั่งแท่นเลยนะเนี่ย โอเคผมดันไปดันไปดันไป โอ้จะกลับมาทำไม ดันไปดันไปมันดีนะงานแบบนี้มันดีนะทุกคนมันดี นะผมมันดีดูดิ ดูไอหินเดียวโหเรียงรายอะไรครับผม มันดีนะมันดีนะ โอเคได้แหละไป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  ไอ้น้องไปไปไป ไป ไป นั่นแหละนั่นแหละโอเค ไปเข้าไปเล่นหนึ่งใช่หรือเปล่ายังไม่เข้าอีก <laughs> อะไรวะ แล้วทำไงเราจะถึงไอ้ตัวนั้นล่ะทีนี้ อ๋อขยับดิรออะไรวะ <laughs> นั่นดีนะ โอเคเข้าไปแล้วหนึ่งครับผมหรือเปล่าวะ หรือเปล่าไม่รู้นะ โอเคโอเค อ๋อเข้าไปแล้วหนึ่งครับผมเข้าไปแล้วหนึ่งนะ โอเคนั่นแหละ โอเคนั่นแหละนั่นแหละหนูนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละปึ๊บ แม่ผลักเข้ามาผมปึ๊บแล้วก็ดันไปผมดันไป ปึ๊บดันไปเดหนู โหเราอ่านได้กี่นาทีแล้วเนี่ยโอ้โห11 นาทีแล้วทุกคน <laughs> เพลินเหลือเกินนะเดี๋ยวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะเดี๋ยวไว้เจอใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันผมสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ